ยังนะ โอ้ ป้าเตอร์บ่ตอกอันนี้ขึ้นว่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลุงจอยเจ้าเฮ็ดพิลึกแท้ หาคือว่าเห็นหากะใส่น้ำเกลือว่านี่
ยิกแล้วขี้ตมมันก็แล้วแหละ ได้ขึ้นแล้ว
โตมันปั่นให้ขึ้นรถ
ว่านี่คือว่าได้ข่าวว่าใส่น้ำเกลืออยู่ เฮ็ดเก่งแท้
เสื่องโลกขี้ตมนี่ก็เห็นเลย
งับไปไง
ถ้ากระบอกนั่นแหละ
โอ้ย เพิ่นใส่น้ำเกลือได้เนาะ
เพิ่นหมดทันใส่ติ
เออ หมู่ทันใส่ เพิ่นเลยเตรียมพร้อมเลย
เดี๋ยว ตัวเองบ่พร้อมบ่ ใส่กระเตรียมคือเราแต่ว่านี่ โอ้ย เบิดคเดียวตอกนี่นะ
แซ่บเนาะ
นี่รถสบายแล้ว ได้นอนอยู่มามื้อนี้เลย
ไป ไป ใส่ไปใส่น้ำเกลืออีก เอาเด้อ ลกกาให้มันฮอดเด้อ
ได้เท่าไหร่บาดนี้จังได้
เอ้า เพิ่นลกเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ เพิ่นจ้างเท่าไหร่
3 มัด 5,000
3 มัด 5,000 ลุงใจ ลกรถ
เอาช่ำใดติ
3 มัด 5,000
ได้จักพันหาจัก 10,000 20,000 ได้บ่
เพื่อขึ้นนี่เจ้าได้จักมัด เจ้านับมาโลด พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่ามีแม่ตู้ใจดีจากต่างประเทศเนาะ เพิ่นฝากมาให้กำลังใจป้าใหญ่กับป้าเตอร์ 100 เหรียญเนาะ ก็แบ่งกันคนละ 50 พี่น้องเอ้ย ก็ได้คนละล้านเนาะ ทางแม่ตู้เพิ่นฝากให้แม่น้องเชออันซื้อเห็ด พี่น้องเอ้ย เราเห็นแล้วเราเสืออ่อนเห็ดแล้วว่า เราก็เลยอยากให้แม่น้องเชอนั่นซื้อไว้ ทานมาเลย
ใกล้ก่อน ใกล้ก่อน
โอ้ เรียกว่าเห็นนกไก่นกอย่างไร เอ้ยเนาะ เราให้แม่น้องเชอซื้อเห็ดไว้ แม่น้องเชอก็ซื้อแล้วส่วนหนึ่งพี่น้องเนาะ ยังเหลืออีกส่วนหนึ่ง แม่น้องเชอก็ไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำกินอยู่นำกัน
แท้กับน้ำใจดีแท้เนาะ
โดย เอ้า อันนี้ของป้าเนาะ ทางแม่ตู้เพิ่นฝากให้ป้า
มื้อแรกแหกมานพี่น้องเอ้ย
เอา อันนี้ก็รางวัลคนหาเห็ดเก่งแต่ว่ามักแม่ป้าเตอร์ไปหาเห็ดเก่งว่า ทางนี้ก็แผนกล้างแล้วว่ะ คักอีหลี
ล้างแผนก
โดย ทางแม่เชอก็ซื้อเห็ดไว้ส่วนหนึ่งไว้กินช่วงที่แบบมันเบิดแน่หั้นนะพี่น้อง ช่วงนี้ยังบ่กินดอก เพราะว่าเฮากิน ยังกินอยู่ตอนนี้เนาะ ยังกินอยู่ อ่ะ ป้าเตอร์ ของทางแม่ตู้เพิ่นเนาะ
ใจทางแม่เพิ่น
โดย ขอบใจเด้อเนาะ โดย ทางแม่เพิ่นก็ให้อยู่ดีมีแฮงที่ฝากเงินมาให้พวกลูกๆเนาะ ก็ให้ครอบครัวเพิ่น
โดย
มีสุขภาพแข็งแรง
โดย
ก็ให้พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อ
เด้อเนาะ ขอให้พี่น้องเบิดสู่ทุกคนคือกันเนาะ อยู่ดีมีแฮงคือกันเด้อเนาะ เบิ่งแยงพวกเฮาเด้อ พาไปปะไปถิ่มก็ได้เนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
งานใหญ่ๆแล้วติ
เพื่อเขาตาเสียบตา ใส่ไว้ ใส่ไว้เด้อ ใส่เสื้อ ใส่เสื้อ ให้ฝนแก่ไปเลย โอ้ย แก่คาดแก่ไถไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ใหญ่ไว้ ใส่ไว้ลูกเสื้อนั่นไว้ เร็วๆๆๆๆ บ่ทันการน้ำหมู่ได้นี่ เอา ไปพี่น้องเลยเนาะ ມື້ນີ້ກໍປິດຮ້ານຄືເກົ່າເດີ້ປ້າລຸງເອີຍ. ພາຕາດຳໄປລຸຍກ່ອນ ໄປລຸຍແດດກ່ອນເນາະ. ຄືແດດຄັກແທ້ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທັນໄດ້ກ້າວຂາອອກຈາກເຮືອນສັງກາ ປາດໂທ້ເນາະ ເຫື່ອປານອາບນ້ຳ. ຂົນປາແດກແປ້ງນົວໄປລະ. ໄປທາງໃດນີ້ ບອກປ້າລຸງແນ່. ຫື?
ໄປນຳປ້າເຕີ.
ໄປນຳປ້າເຕີ ໄປດຳນາບໍ່? ເອີ້ນປ້າລຸງມາດຳນາຊ່ອຍແນ່. ໄປເອົາເດີ້ບໍ່ນ້ຳ. ໂອ້ ນ້ຳກະ ຊ່ວງນີ້ກໍຄືຊິຂາຍກິນເອງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ໄດ້ກຳໄລ ບໍ່ໄດ້ທຶນກຳໄລນຳເຂົາດອກບັດນີ້. <laughs> ເອົາ ທັກທາຍສະບາຍດີເດີ້ເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິພາໄປລຸຍຢູ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເດີ້ມື້ນີ້ເນາະ. ດົກກ້າບໍ່ແນວໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່ານັດກັບປ້າເຕີໄວ້ວ່າມື້ອື່ນດົກກ້າວ່າເນາະ ມື້ວານນີ້ ມື້ນີ້ແຫຼະ ລຸຍກັນເດີ້ ຮ້ອນແດດຈ້ຳ. ໄປປ້າລຸງປະ. ເຈັບບໍ່? ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ປະ ຫັ້ນ ແມ່ຍ່າໃຫ້ເດ້. ຝົນຕົກແຮງຊ້ຳມື້ວານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕອນກາງຄືນນະ. ໂອ້ຍ ໄປເບິ່ງສະພາບບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ປ້າເຕີດົກກ້າໄດ້ຈັກມັດເດ້. ໄປກັນເລີຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາຮອດແລ້ວ ກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງຫຼາຍເລື່ອງ. ເປັນໄດ້ປ້າເຕີໄດ້ຈັກມັດແລ້ວ ເພື່ອຫຼານລົງມານະ?
ໄດ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ນັບ.
ຮອດບໍ່ 10?
ເອີ
20 ຕິ. ໂອ້ ເກັ່ງແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ແມ່ເຊີກໍຂໍເຕີມແຮງກ່ອນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ພໍດີແມ່ເຊີມາແລ້ວ ພາກັນຂຶ້ນມາກິນເຂົ້າ.
ໄດ້ສົ້ມເຫັດມາ ສົ້ມເຫັດກັບສົ້ມແຫຼະປ້າລຸງເອີຍເນາະ.
ສົ້ມຜັກນະ ມີແຕ່ສົ້ມເນາະ.
ສົ້ມເຫັດສົ້ມຜັກຕາຍ.
ລົງໜ້າມີແຕ່ສົ້ມ.
ໂອ້ຍເນາະ ສົ້ມເຫັດສົ້ມຜັກ ຂ້ອຍວ່າທ່ຽວຂຶ້ນມາແຕ່ເຮືອນນະ. ສົ້ມເຫັດສົ້ມຜັກນ້ຳສົ້ມເລີຍກວ່າ.
ຫັ້ນນະ ນ້ຳສົ້ມອີກເລີຍ. ມັນເຄີຍເຫັນມາກິນກິນກັນ.
ອ່ອນເປຍຂຶ້ນມາ ອັນປ້າເຕີກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນສະພາບແລ້ວບໍ່ກ້າລົງ. ໂອ້ຍ
ວົດໄປວົດມາຢູ່ນະ.
ໂດຍ ກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວ ແມ່ເຊີຊິພາລົງລຸຍປ້າລຸງເອີຍເນາະ. ພ້ອມຫຼືຍັງ?
ຕຽມຕົວໄດ້ຕິ
ຕຽມຕົວໄດ້ ເບິ່ງກັນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເສື້ອປຽກໆຢູ່.
ຂໍກຳລັງໃຈແດ່ໄດ໋ ຢ່າພາໄປປະກັນໄດ້ເນາະ.
ໄປແຕ່ລະທີ່ແລກພຸ້ນແຫຼະ
ຢ່າໄດ້ ໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນກ່ອນ.
ນັ່ງເບິ່ງນັ່ງຊົມກັນແດ່ກ່ອນໄດ້ບໍ່?
ນັ່ງເບິ່ງນັ່ງຊົມກັນກ່ອນ. ອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກິນອັນນີ້ໜຶ້ງເຫັດ ແຕ່ກະສົ້ມເຫັດ ສົ້ມຜັກສ້ຽນ. ກະເມນູມື້ນີ້ງ່າຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄອ້ເຕີເຮົາໄປຫາສອດບໍ່ຫຳ?
ນີ້ນະ ສອດມາ.
ຍ່າງມາ ຢ່າຍ່າງມາທາງນີ້ດອກ ມັນມື່ນ ມັນມື່ນ.
ມັນມື່ນ.
ພີ່ທາງຫຼັງອະໄລ
ລູກມັນເປື້ອນນະ. ໄດ້ຫອຍໄດ້
ໂອ້ ລະຮວກບໍ່ນະ?
ເອົາໄປໃຫ້ເອື້ອຍຄິມພຸ້ນແຫຼະລູກເອີຍ.
ໂພດໂພເນາະ. ໃຫ້ຄິມມາໄປໃຫ້ປູ່ແລ້ວຊະ.
ອຸ້ຍ ມືນະມຶງແນ່ ເປັນຕົວດຳນະ. ເອົາໄປ ເອົາໄປ ມັນປຽກ.
ໄປ ໄປລູກ ມັນຍ່ອຍຊະນີ້ ມັນຊິ มันหมู่สิมื่นเด้
มื่นได้นี่ ร่มได้นี่
ไปซะพี่น้องเอ้ย อิ่มข้าวอิ่มน้ำ ได้เมียนพาข้าวพาน้ำสิพาลงไปเนาะ เก็บไป ไปยาเลย ไป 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 แมงวันตอม
กินยาอะไรข่อย
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อิ่มแบบบ่มีแนวกินปานใดมื้อนี้ มีแต่เมนูเห็ดนั่นแหละเนาะ ช่วงเห็ดเด้ ไปซะ เดี๋ยวแม่เชอก็สิเตรียมพาลงหลกกล้าเด้อพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นดำนา มื้อนี้หลกไว้ก่อนมื้อนี้เนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อิ่มแล้วก็มาก้มหลกกล้าได้บ่นี่ โอ้ย ขี้งอก้มเด้ โอ้ ลุงจอยคือแอวอ่อนแท้ลุงจอย <laughs> โอ้ ลุงจอยว่าน่ะ ป๊าดที่โธ่ คือเป็นภูตไผภูตมันเลยนี่ ตายโลด แม่เชอมาหลังยังบ่ได้ภูตบาดนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่พูด พูดออกจากปากซื่อๆ มีแต่คำพูด หลกง่ายอยู่บ่ มาไวๆ หลกไผหลกมัน ภูตไผภูตมัน
บ่ ย่านว่าไผหลายหลาย ดำได้สิบ่เอา
บ่เอาแบบนั้นติ ดำของไผของมันน่ะแล้วเนาะ โอ้ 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 มุดดิน
หลกหลายได้ ดำหลายเด้อ โอ้ย
หลกหน่อยแล้วจังว่าเฮามาหลังนะ โอ้ ทางนั้นก็เป็นช่างปูกระเบื้องเฮือนครัวป้าเตอร์พี่น้องเอ้ยเนาะ มีป้าลุงเพิ่นถามอยู่ว่าเตาแก๊สคือไว้หน้าบ้านวะ เรายังเฮ็ดครัวเราอยู่ เอาไปเอามานี่สิเอิ้นช่างแล้วลุงนี่
แล้วว่าอยู่คำลำนั้น อันดับนั่นอยู่ดอกว่าคำนั้นดอกก้าย่อมดอก
เออ ยังอ่อนอยู่บ่
อ่อนแล้ว เฮาดอกไว้ให้มันแข็งมื้ออื่นเนาะ พอดีเลย เพื่อมื้ออื่น
เอาพี่น้องเอ้ย ลงมือได้สั่นไป หมดเวลาเลย
2,000 ให้ได้ แต่ว่าตอนนี้มันยังหลุดอยู่อะ
หมู่สิได้เท่าไหร่แล้ว เพิ่นยังพือบาบพือบาบอยู่
โอ้ ซื้อกล้าเขา
ซื้อกล้าไปแล้วเนาะ เขาไล่เอาเป็นมัดเนาะ
โอ้ มัดละพันไหนติ
ล้าน 2 ล้านอยู่พอนะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคักแล้วคือสิบ่สำบายปานใด
สบายอยู่นี่
เบิ่งคักแล้วคือสิบ่สำบายปานใดดอก เบิ่ง
โอ้ย อยู่ก่อนได้พี่น้องเอ้ย พาไปป้ากันได้ อยู่เป็นกำลังใจให้กันก่อนได้ เออ อยู่ไวๆ ได้
เดี๋ยวเนาะ มาตากแดดอยู่สิ อยากๆ มาเด้อเฮ้ย
ว่าไปเลย บ่ให้พักผ่อนได้ป้าลุงเอ้ย
บ่เฮ็ดก็ยังสิขึ้นคือกันติ
เอาเฮ็ดก็ยังสิไปเลย
เอ้า พร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป สบายดีเด้อ เออ ลองก่อน
มันอ่อนอยู่เลย
อ่อนอยู่บ่ โอ้ยพอดีนี่ พอดีมันแข็งมืออื่น
บ่ได้มีบ่งบ่
บ่ลงมาโลด จะไปโลดบ่มีบ่ง
ปีแล้วไอ้บ่ป้าจะบ่งหลายป้า
ปีก่อน ปีอันที่ว่าเฮาโลกนั้นมัน
น้าตู้เต็มเนาะ
เออมีว่องหลาย
ปีกายนี่เฮาก็ไปเนาะ ตู้เต็มคือกันเนาะ ปีใดเฮาก็ไป
ไปปีแล้วก็ได้ป้าจ้างคือเลย
บ่ได้ไปบ่ ปีได้ไป
คือไปอยู่ ไปเอามาดำนาข้างไฮ่น่ะ ปีก่อนนั้นบ่ ปีก่อนนั้นเนาะ
ปีที่แล้วก็ไปโลกกาจ้างแล้วสิ
โอ้ คักได้พี่น้องเลยเนาะ มาเด้อ มาเด้อ
เพิ่นนี่ก็บ่ได้เด้อ เพิ่นแนวตอกเส้นนาซิ
โอ้ย บ่ได้ก็ได้เติบแล้วแต่ว่า
ต้นไผ่ก็บ่มาแล้วยามนี้
บ่ได้ยินแล้วไผก็
บ่ได้ยินแล้ว เอ๊ะ สิเป็นแผนกมัดให้เนาะ
ว้าย
ยังนะ โอ้ ปะเตอบ่ตอกอันนี้ขึ้นว่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลุงจอยเจ้าเฮ็ดพิลึกแท้ หาคือว่าเห็นหากระใส่น้ำเกลือว่านี่
ยิกแล้วพี่โตมันก็แล้วแหละ ได้ขึ้นแล้ว
โตมันปันให้ขึ้นรถ
ว่านี่คือว่าได้ข่าวว่าใส่น้ำเกลืออยู่ เฮ็ดเก่งแท้
เสื่องโลกขี้ตมนี่ก็เห็นเลยค่ะ
น่าเป็นไง
ถ้ากระบอกนั่นแหละ
โอ้ย เพิ่นใส่น้ำเกลือได้เนาะ
เพิ่นหมดคันใส่ติ
เออ หมูทันใส่ เพิ่นเลยเตรียมพร้อมเลย
โย ตัวเองบ่พร้อมบ่ ใส่กระเตรียมคือเราแต่ว่านี่ โอ้ย เบิดคเดียวตอกนี่นะ
แซ่บเนาะ
รถสบายดอก ได้นอนอยู่มากไม่รถ
ไป ไป ใส่ไปใส่น้ำเกลืออีก
ใส่เงาได้เห็น
แม่บ่ได้จังใส่เนาะ แม่หน้าบ่ได้สิได้ใส่น้ำเกลืออีกบัด
ที่แล้วก็เติมมาอีก ตอนลงก็เติม ตอนย่าก็เติมละ
มีเธอฝนตกมาใส่ขึ้นเนาะ
เนาะ ที่ว่าจะได้ดูดน้ำได้
ว่าจะได้ดูดน้ำใช่ปะ เราเป๊กออกได้ค่ะ มันลกเนี่ย มันล่างได้
หลายคนบ่
มันมีผัดมีน้ำ ไปได้สิมาได้สิได้ของนั่งเรือไปเดิน
โอ้ย รักมัดบ่ดี บ่ได้ คาดมัดไผมัดมันเด้อ จะได้ไอ้ครีมสิมัด
โอ้ย มัดบ่เป็น
ไอ้ครีมก็มัดบ่เป็น เนาะมันยังพอดีกันอ่อนอยู่พี่น้องเนาะบ่อื่นพอดี
มันแข็งที่
ตกแต่บ้านในสมมันพอแข็ง
เรียบร้อย
อ้าวว่าสิดกอยู่แต่บ้าน
ได้หนึ่งเลยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ มือนี่ก็โอ้ยจับเจ็บเจ็บเจ็บเลย
ตอนเช้ามาก็ว่าได้
ตานี่
ตาหนึงแล้ว
มันโลมอยู่เนาะ
โดมเลย
โลมนะมันแซ่เนาะ
บ่ได้แช่หากับผลตกเส้น
โอ้ยแซ่สองสามมื้อเด้
มันแช่ตะกี้พุ่นนะแช่อยู่ตะกี้พุ่น วานนี่บ่มีน้ำวานนี่นะว่าสิดูดน้ำขึ้นมา
นี่อยู่หัวบ่ร้ายทาง
ดีเหนียว
ดีนะ มีคนตื่นมาได้นะ
น้ำ
ก็ตื่นอยู่จ้าบ่แดงห้องใช่ไหม
เอองานตกอยู่ในแดดแบบนี้
นี่แดดคนแดดไม่เปียกได้ถึง
บัดมือเราเฮ็ดเวียกคือแดดเนาะ
บ่มันก็แดดแต่ก้าวหั่นแหละ
โอ้แดดกูมือ
แดดมือบ่สร้าง
ทางในสร้างเรายังว่าว่าแดดคู่
แดดกูมือ
แดดอยู่แดดแห้งเด้
เอาไปลงมาแข่งคือบ่แดดเนาะ
เนาะซั่นแหล้วบัดเรามีเหตุผล โอ้ย หาตังค์มานั่งรถ
เอาขอเห็นตังค์มาเพื่อนจะเหรอเฮ้ยเอาแม่น่ะตังค์แม่เชื่อ
เอาแม่ มาเอารถมัน
ว่าอาทานว่านี่เลย
เออ ตังค์น้ำห้องทานจัก
บ่เห็นน้ำนั่นเด้ไอ้น้ำห้องทานเด้
อืม
ไปเจ้าชอบนึงได้น่ะ ยังจงมาชอบนึง
เออตั้งประตูเลย ตั้งประตูแล้วเฮ็ดให้ตอนนั้นเลย หาตั้งหายังไงได้ลงมือได้ก็ได้
เสียงแล้วเต็มอยู่ นี่ตบเขียว เงาเงาเนี่ย แล้วก็นี่ก็มีกดอยู่อยู่
ผมชอบเปิ้ลว่าอูดห้องว่าอยู่แต่เช้า
นี่แหละนะเบิ่งน้องหน่อยเด้อบ่แล้วเด้อจักสิตีกันจัก ตีกันแห้งแล้ว ว่าความกันอีกแล้ว
ว่าก็พอดีแหละยามน้ำสิจะมักคักอยู่เนาะ
ตัดขาดเลยพี่
ตัดขาดแล้วข่อยบ่ได้สนใจนะ
เนาะสิป้าเฮียงกะยา
บ่ได้รับ
อ้าเนาะบ่รับพี่รับน้องเลย
บ่ เป็นน้องเป็นหยังก็ย่าเฮ็ดโลดเดียว
ออกไปแล้ว
พอดีได้ให้ยามนี่โอ้ยมันคือเลยนะ
บ่คือเห็นบ่เอานั่นนี่มาให้กินเนี่ยเนาะ
กันที่มันงอกเนาะเฮ็ดหยังก็บ่ได้คิดเห็นนะเว้าคือกันกับผัวเมียให้กันนี่แหล้วเห็นบ่
ตายพี่น้องเอ้ยยามให้ยามหน้าเดี๋ยวเพิ่นปรึกษาเรื่องสิให้กันนะ เพิ่นสิบ่มาเดี๋ยวเพิ่นว่าคันให้กันแม่นเพิ่นหนีเลย
อย่ามาผิดใจเพิ่นก็ได้ช่วย
เพิ่นบ่ เพิ่นให้ว่าผิดใจเพิ่นเลย
บ่หยังก็ให้ระมัดระวังในช่วงนี้นะ
ผิดใจหน่อยนึงแม่นไปเลย
หน่อยนึงมันไปแล้ว
ก็มาห้าระวังอยู่เนาะบัดเชื่อถือกับของมันหลดแห้ง
ของแน่หมู่ก็ชอบอยู่ติ
บัดมันขึ้นเนาะ
หมู่ก็ชอบไปว่าชอบเฮาอยู่นะเนาะแล้วก็ต่างฝ่ายต่างชอบกันนะ
ไป
แห้งแล้ว
เป็นยังบ่เป็นยัง เดี๋ยวขึ้นไปมีรางวัลให้พี่น้องเอ้ยรางวัลปลอบใจ
ขึ้นไปเตะ
แล้วบ่ตอกแล้วแล้วอ่ะ
โอ้ยเนาะแล้วได้แต่ว่าได้ง่ายได้แต่ว่า
ปลอบใจ น้องจุกน้องจุกบ่อยู่เนาะ แล้วไปบ้านย่าแล้วนะ
จุกแล้วท่านได้มาจักสิมาบ่มา
น้อง
เป็นโรคไข้ที่
ลานจุกลานจุกบ่เอาไงเดี๋ยวลูกเนาะแถว ขอบใจลูก
บ่ได้บ่ได้มีของจุกก็ถามซื่อๆเพราะว่าจุกบ่ได้เรียกเด้
นี่ของจุก
ยายว่าเราเห็นเบี้ยๆที่ก็เราก็สิมาจักเราก็
โอ้ยเนาะ
เอ้าบ่มาได้บ่เนาะแคบเข้ามา
ลุงจ้อยอยากได้บ่ลุงจ้อย
ง่ายเนาะ
เอาเด้อลูกกาให้มันฮอดเด้อ
ได้เท่าไหร่บัดนี้จังได้
เอ้าเพิ่นลกเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เพิ่นจ้างเท่าไหร่
3,000 5,000
3,000 5,000ลุงจ้อยลกรถ
เอาชำไหนติ
3,000 5,000แล้ว
จักพันหาจัก10,000 20,000ได้บ่
เพื่อขึ้นนี่เจ้าได้จังมาเจ้านับมาโลด
ของเฮาคือปนกันใช่ไหมคือบ่แยกไว้เต
โอ้เจ้ามาปนกับข่อยข่อยเรียบร้อยแล้วข่อย
จากแล้วข่อยได้เช้าได้แต่ข่อย
นับเด้อกรรมการนับเด้อ
แยกไว้ได้ค่ะ
บ่ได้ข่อยมาโดนข่อยอีกอยู่นี่
พอได้อัน3,000 5,000ก็เอาแหละ
พอได้ค่ากาแฟนี่
ได้ค่ากาแฟ
แค่สั้นบ่
น้ำเย็นกินก็พอดอก
ชื่อยาใช่เจ้าแต่ปะเตย
ชื่อยาได้ข่อย
เติมยาใช่ กินกาแฟกับได้หรอวะสั้นหรอวะ
ได้ นั่งได้นี่
นั่งโลด
โอ้ยนั่งแต่นม
ถ้าเบิ่งพี่น้องเลยเนาะบัดขึ้นนี่เพิ่นได้จักมัด
มาอยู่เนาะ
กองก้นใช่กันนะ
เบิ่งห่างมันหลายนะต้องซื้อ
นี่ข่อยก็ได้แล้วกาแฟถุงนึงแฮะ ข่อยได้กาแฟถุงนึงแน่เหรอ
ได้เดี๋ยวบ่ลุงจอย
ได้แล้ว
ได้ไว้ใช่ไหม ลุงจอยได้เลยพี่น้องเอ้ย
ได้กาแฟแล้วนี่
ได้ค่ากาแฟแล้วนะวะ ไป บ่ได้กาแฟเป็นถุงก็ได้กาแฟเป็นช่องก็พอดอกเนาะ
ก็กาแฟเงินที่5,000ดิ
ช่อง5,000บ่เดี๋ยวนี้
5,000บ่
โอ้ยเงินข่อย3,000มื้อเอาเด้อ
ผมได้ขึ้นสิ
ผม
เมามาเบิดละ
ขายช่อง3,000เด้อ3,000เลยเจ๋อ โอ้ไม่มันขึ้นหรือว่า
แต่ว่าข่อยก็ได้อยู่
ถามไม่จอยก็เรา
ซื้อกินตลอดดิ
มันขึ้นตอนนั้นคนไม่ได้กินเนี่ย
บ่ยาเนาะตะกี้1,000ก็มาหา3,000ก็ยังกินคือเก่าเนาะ
ตะกี้1,000 1,500บัดนี้เนาะ
ต้องหา
นี่3,000
กาแฟนะ
บ่ยาได้มันจอยซื้อเบิ่งไปนัวหั่นแหละ
ไปนัวตะกี้6,000ติมา
เดี๋ยวนี้19 20เลยเนาะ
เคยกินแล้ว ขาดไม่ได้ มันบ่ใช่คือบ่แค่อันนี้
ไอ้มัดนี่ก็ครบแล้วเฮาครบขึ้นแล้วเฮา ขึ้นแล้วอยู่ชั้นพอกาแฟเลย
สามมันเลยติ
พอค่ากาแฟแล้ว
3,000 5,000บ่ได้พอได้5,000
พอบ่
สองช่อง5,000ได้บ่
สองช่อง5,000ได้อยู่เฮ้ยเออบ่ได้บ่ได้บ่ได้
อ่าน
บ่ได้
ได้ได้ เจ้ามันแตก ด่ามันก็ได้บ่ ถ้าให้เขาได้บ่ ทำก็ได้เนาะ
เจ้าหน้าที่เหรอทีม
11
ได้ไหม โอ้ย ว่า ตอนแรกว่าให้ป้าดุ้งคนนั่งเบิ่งให้กำลังใจ
เพิ่นไปแล้วบ่จัก ไปแล้วจัก
ให้ลายเกินคาดบ่
ให้ลายเกินคาดฮะ
เพิ่นไปแล้วจัก
เพิ่นไปแล้ว ไปว่าป้าดุ้งยังอยู่
ว่าแท้ติ
ว่าดอกไอ้ครีมยืนคุ้มอยู่กับไป บอกเพิ่นถ่ายนี่กูว่า
อื่นให้นักได้ติอื่นให้เจองานนักได้
มือนี่เจองานนักได้อยู่ร่วมกันได้พี่น้องเอ้ย ป้าจะทิมกันได้ อยู่กันมาเท่าไรปีป้าจะทิมกันได้
แต่มันนี่ก็ยังบ่ไหวแล้วเห็นแล้วกะสิ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อยเด้
ไปเด้อ
โอ้ย อาเตอร์แบบนี้เฮ็ดไปที่ได้หมูข้านมัดก็ยังนี่
งูอาหารอาหารตาเดือดงู
โอ้ย
ยาข่อยเด้อ
จักมัดแต่ของจอย อ่ะหาก็ได้สองสามมัดลงนี่พี่น้องเลยเนาะ
เสียได้บัตร
แต่ก่อนที่สิให้ป้าดุ้งไปพักผ่อน ให้กำลังใจ
ป้า
ให้กำลังใจลุงจอยก่อน
ป้าดึงผมข่อยนั้นใช่ป่ะ
ไม่ยังนะ
ดึงผมข่อย
ดึงผมยัง
อ้าวป้าดึงเชือกงัวสิ
นอนมือ
มีความผิดแค้นกันแล้ว
จะแกะมือออกวะ
มีความแค้นกันแล้ว เห็นว่าเขาเฮ็ดน่ะเนาะดีเนาะ
สายนายถ้าเฮ้ยดิผัวดึงผัวผัวดึงหัวข่อยไม่ได้ข่อยหายนะข่อย
ให้แล้วคืน ให้แล้วคืนเนี่ยลุกมาให้
เฮ้ยเนาะ
จ้ามามือยังดึงผมอยู่
เรามีความเครียดเครียดไปเก้าแล้ว
ได้จังมัดได้ลุงจ้อย สิจ่ายเงินได้นี่สิขึ้น
ได้จิ๋วเนี่ย
สิจ่ายเงินสิขึ้นได้นี่
เอากาแฟมากิน
เอากาแฟมากินบัดนี้
เอาไปเฮียนได้จ่อย
เอาพี่น้องเลยเนาะว่าสิจบคลิปแต่ว่า กันนั่นก่อนให้กำลังใจลุงจ้อยก่อน โอ้ยเอาเด้อบัดนี้โมเมนชื่อเป็นที่กินข้าวนี่จัง โอ้ยาดมก็มีว่าน้ำถุงเสือข่อยบ่ขึ้นง่ายดอก
มาใกล้ยาดมก่อน
อ้าวมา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 เบิ่งนับเบิ่งก่อน
อ๋อเตอะโอ้ย
8 9โอ้ยคันของไฟขาดก็จะปากเด้อ เอาพี่น้องเลยเนาะ พอดีว่ามีแม่ตู้ใจดี จากต่างประเทศเนาะเพิ่นฝากมาให้กำลังใจป้าใหญ่กับป้าตื้อ100 เหรียญเนาะก็แบ่งกันคนละ50พี่น้องเลย ก็ได้คนละล้านเนาะเพราะว่า100เนี่ยมันได้2 ล้านกับ50,000ส่วน50,000แมงเชื่อเอาไปซื้อเป๊ปซี่กับน้ำแข็งแล้ว <laughs> เอามาแต่หัวมันให้เรา แล้วก็ที่สีนั่นดอกมันเป็นยังดอกพี่น้องพอกินน้ำกันเด้เนาะปากมาตีเนาะ อ่ะมาพี่น้องเลยเนาะลุงจ่ายมานะแม่จ่ายค่าของนี่เอา <laughs> จ่ายค่าของกันค่าลูกก้าได้นี่นะ โอ้พี่น้องเลยเนาะ ทางไม่ตู้เพิ่น
มื้อแรกแห้งมานแท้ซะเนาะ
ฝากให้แม่น้องเชออันชื่อเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเราเห็นแล้วเราเสืออ่อนเฮ็ดแล้วว่าเราก็เลยอยากให้แม่น้องเชอนั่นซื้อไว้ ทานมาเลย
ใกล้ก่อน ใกล้ก่อน
โอ้เรียกว่าเห็นนกไก่นกอย่างไร
ได้ยืนลูกบ่ได้ได้เจ็บนะ
เอ้ยเนาะ เราให้แม่น้องเชอซื้อเฮ็ดไว้แม่น้องเชอก็ซื้อแล้วส่วนหนึ่งพี่น้องเนาะยังเหลืออีกส่วนหนึ่งแม่น้องเชอก็ไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำกินอยู่น้ำกันนี่แหละกับแบ่งไว้ให้น้องอินเตอร์เพราะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่น ไปเพิ่นย่าเนาะเพราะว่าย่าเพิ่น
เอาสิมาบ่มัน
จักแม่นสิมาจักว่าเรามาเบิ่งเฮาลูกกาเด้ เราไม่ลูกกาซอยเฮา
แต่ว่าย่าเรามีเวียกกับเราบ่มาส่งแล้วอ่ะ
มาเบิ่ง
โดยบ่ได้เว้าหลายเรื่องพี่น้องเลยเนาะมาให้พี่น้องเพิ่นไปพักผ่อนทางแม่ช่วยจะได้ลุยงานต่อกับป้าให้เพิ่นกำลังใจเพิ่นก่อนเพอเพิ่นมีแฮงเด้
โอ้ยมือแรกแห้งมานแท้กำลังใจดีแท้เนาะ
แล้วเพิ่นเมื่อยก็ว่า โดยเอ้าอันนี้ของป้าเนาะทางแม่ตู้เพิ่น
อ๋อโหขอบใจเด้ อ
ฝากให้ป้าเนาะ
มือแรกแห้งมานพี่น้องเอ้ย
เอาอันนี้ก็รางวัลคนหาเฮ็ดเก่งแต่ว่ามักเม็ดปัตเตอร์ไปหาเฮ็ดเก่งว่าทั้งนี้ก็แผนกล่างแล้วว่ะพักดี
ล่างแผนกไปหาที่
โดยทางแม่ช่วยก็ซื้อเฮ็ดไว้ส่วนหนึ่งไว้กินช่วงที่แบบมันเบิดแน่นะพี่น้องช่วงนี้ยังบ่กินดอกเพราะว่าเขากินยังกินอยู่แต่เนาะ ยังกินเฮ็ดอยู่อ่ะปัตเตอร์
นี่เด้อโอ้ยขอบอกขอบใจหลาย
ของทางแม่ตู้เพิ่น เนาะ
ใจทั้งแม่เพิ่นหลาย
โ
เลย
ขอบใจ
ดย
ขอบใจเด้อเนาะ
ทั้งแม่น้องเชอเนาะ
โดย
โอ้ย
ทางแม่เพิ่นก็ให้อยู่ดีมีแห้งตีฝากเงินมาให้พวกลูกๆเนาะก็ให้ครอบครัวเพิ่น
ล้างน้ำเด้อเด้อ
จงมีสุขภาพแข็งแรง
โดย โดย
เนาะก็ให้พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณ
โดยโดยอยู่ดีมีแห้งเนาะ
ที่ให้กำลังใจพวกเฮามาโดยตลอดเนาะ
โดยเพิ่นก็เบิ่งอยู่ตลอดเนาะ
อยู่ดีมีแห้ง โดย
โดยเอาขอให้ทางแม่ก็อยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่เด้อเนาะเป็นไข้เป็นไอก็ให้เศร้าไวๆเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เบิ่งแยงลูกหลานตลอด
โอ้ย
เบิ่งคลิปตลอดพอได้หัวน้ำขูดเฮ็ดขูดฮอนก็เบิ่งหัวน้ำแล้วว่ะโดยเราก็เห็นเฮ็ดแล้วเราเสืออ่อนเฮ็ด
สิเด้อเนาะ มาให้นั่งเด้ให้เพิ่นเบิ่งให้คักบัด
จะโอนเฮ็ดแล้วอะเนาะเราก็เลยฝากเงินมาให้แม่น้องเชอส่วนหนึ่งพี่น้องเอ้ยฝากซื้อเฮ็ดไว้กินไว้อยู่น้ำกันน้ำช่วงให้ช่วงหน้านี่แหละแล้วก็ฝากให้ป้าพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินคือกันเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะโดยอยู่ดีมีแห้ง
ใจเนาะขอบคุณขอบคุณแม่เพื่อนหลายๆเด้อขอให้แม่อยู่ดีมีแห้ง มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะให้ร่ำให้รวย
โดย
ดีมีแห้งไม่ได้แบบนั้นแล้ว
โดยเอาทางเฮาก็สิลุยงานต่อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มือกล้องเฮาก็หน้าย่อแล้วฮอนแดด คันจ่องคันยูกับป้าไปเลยพี่น้องเอ้ยไปจ้าไปลำลาพี่น้องจะมีเด้อเนาะขอให้พี่น้องบ่สู้ทุกคนคือกันเนาะอยู่ดีมีแฮงคือกันเด้อเนาะเบิ่งแยงพวกเฮาเลยเด้อพาไปปะไปกินก็ได้ เนาะไปแล้วพี่น้อง
มีแต่งานใหญ่ๆแล้วติ
เพื่อเขาตาแสบตาพี่น้องเอ้ยไปได้ไปแล้วสบายดีเนาะ ไปไปลุยลุยลุยไปดิ
บุกบุกสิ